กับกายวิภาคและสรีระแล้วบัดที่เนี่ย ขั้นตอนของการนวดบัดที่เนี่ยหลังจากที่เขาเช็ดแอลกอฮอล์เสร็จเรียบร้อยเนาะฆ่าเชื้อโรคเสร็จเรียบร้อยบัดนี้ อันที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นการกระตุ้นระบบการไหลเวียนของโลหิตและช่วยทำให้ฮอร์โมนภายในร่างกายทำงานอย่างสมดุลแต่บัดนี้ถ้าเขาล้างเท้าเนี่ยเขาจะต้องมีการห่อเท้าไว้เพื่อให้เกิดความอบอุ่น แล้วกันเนาะแต่บัดนี้มื้อนี้ยังไม่ทันได้เรียนจริงมื้อนี้ของปลอมมื้อนี้แค่ของปลอมแค่เสื้อไปเบิ่งแล้วกันนะ
สาธิต
ตรงนี้เป็นการกระตุ้นระบบการไหลเวียนของโลหิตและช่วยทำให้ฮอร์โมนภายในร่างกายทำงานอย่างสมดุลก็คือรูดบ่ต้องแห้ง ถ้ารูดแห้งจะเป็นอย่างจะเจ็บ เนาะค่ะเนาะตรงนี้จะยังบ่ทันใส่น้ำมันพอขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราก็มากระตุ้น
เส้นเลือดดำเส้นเลือดดำ
ระบบของภายในและภายนอก เนี่ยกระตุ้นระบบภายในและภายนอก โอเคพอภายในและภายนอกเสร็จปุ๊บเราก็มากระตุ้นที่สีหยัง ศีรษะฝั่งตรง
ค่ะ
ข้าม ขึ้นสู่โพรงอากาศหน้าผากเห็นยังเนี่ย มันจะรู้สึกขึ้นไปทั้งเทิงเลยแม่นบ่ เนี่ยพอเสร็จเรียบร้อยพอกระตุ้นระบบทั้งเทิงเสร็จเราก็ลงมาเข้าสู่ระบบ ต่อมน้ำเหลืองทั่วร่างกายและต่อมน้ำเหลืองขาหนีบ
ถูเบา
เสร็จเรียบร้อยก็มาพลิก กดเพื่อให้เข้ากระตุ้นเข้าสู่เอวกระเพาะปัสสาวะ เห็นยังกระตุ้นเข้าสู่เข่าและศอก แล้วก็พลิกขึ้นมา บีบที่ศีรษะเอาเลือดขึ้นไปเลี้ยงศีรษะนี่คือขั้นตอนของโรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานีนี่คือกระตุ้นให้เกิดความร้อน คือมันร้อนซะก่อนเราถึงค่อยเขาทานวด บัดนี้ท่านวดของโรงเรียนก็จะบ่มีหยังก็จะเป็นสิ้นคิดสองมือสิ้นคิดมือเดียวสิ้นคิดมือเดียวอันเดี๋ยวมันก็แค่นี้หัวใจดวงที่หนึ่งหัวใจดวงที่สองแบบเดียวกับที่นวดเมื่อวานนี้
ๆอ๋อ
แต่ก่อนนี่ค่อนข้างที่จะเฮ็ดยากแต่ปัจจุบันนี้จะบ่ยากแต่ขั้นตอนกระตุ้นระบบการไหลเวียนจะเป็น
ต้องเฮ็ดให้มันเรียบร้อยแล้วเนาะ
จำ ตรงนี้จำอันนี้ต้องจำเลยเด้ออันนี้ต้องจำเอาเขียนไว้
อ่า เอา
อันที่หนึ่ง อันที่หนึ่ง อันที่หนึ
เฮ็ดตรง่นี้เลย
ง อันนี้เป็นขั้นตอนกระตุ้นระบบการไหลเวียนของโลหิตและช่วยทำให้ฮอร์โมนภายในร่างกายทำงานอย่างสมดุล อันที่หนึ่ง สิ้นคิดสองโอเตารีดไถ มันก็จะมาเป็น ฝ่าเท้าหลังเท้า โอเคบ่ อันต่อมาอันที่สอง กระตุ้น ด้านนอกกับด้านใน กระตุ้นด้านนอกด้านในเป็น3เซนพอบ่ต้องถึง5 เซน ที่เมื่อวานที่บอกว่าเส้นนิ้วเท้านะ แล้วอันต่อมาเราก็จะมากระตุ้นของศีรษะ โอเค อันต่อมาเราก็จะมากระตุ้นระบบต่อมน้ำเหลืองทั่วร่างกายและต่อมน้ำเหลืองคานิบก็คืออยู่ตรงบริเวณคอต่อ อันต่อมาเราจะมากระตุ้น ระบบต่อมน้ำเหลืองออกสู่เอวกระเพาะปัสสาวะ แล้วก็มากระตุ้นเข้ามาสู่เข่าและศอก เสร็จแล้วก็ขึ้นมา เอาเลือดขึ้นมาเลี้ยงสมอง มาเลี้ยงศีรษะ แล้วก็ลงมา แล้วก็ตวัดมือขึ้นมา บ่ปั่นขึ้นมาเนี่ยค่ะลงมาแล้วก็ขึ้นมา แค่นี้จะใช้เวลาแบบนี้อยู่แค่อย่าเกิน1 นาที เขียนไว้อย่าเกิน1 นาที เนี่ย อันนี้คือสำคัญที่สุด อันอื่นบ่ซีเรียส แต่ก็ซีเรียสเบิด สรุปแล้วเรียนนำครูหน่อยซีเรียสเบิดทุกอย่าง สงสัยหยังบ่ <laughs> สงสัยหยังบ่
กลับไปไกลกัน
สงสัยหยัง